วันนี้เดินทางมาแจ้งความที่ปอทเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
ที่คนสกลนครน้ำท่วม
อืม
คือเรื่องนั้นคือพูดแค่เรื่องแค่ว่าแซวกันเล่นแต่ว่าหนูแซวกับพี่ข้างร้านคนหนึ่งค่ะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับคนสกลนครที่ว่าน้ำท่วมตายกันให้หมดค่ะ
อืม อืม ตกลงคนในคลิปนี่คือคุณสุภาวดีใช่ไหม
แต่เป็นคือการแซวเล่น ใช่ค่ะ
เออแล้วรู้ไหมใครเป็นคนไปถ่ายคลิปนั้น
เจ้าของร้านอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นเจ้านายเก่าหนูค่ะ
ครับ แล้วเขาเอาไปโพสต์โดยไม่ได้บอกเราเลยว่าจะเอาไป
ไม่ได้บอกค่ะแล้วทีแรกเขาเดินเข้ามาหนูยังไม่ทราบเลยค่ะว่าเขา
อ่ะ
มาถ่ายหรือว่ามาอัดคลิปหนูไว้ค่ะ
อืม เราก็เห็นเขาถือกล้องถ่ายอย่างเงี้ย
ทีแรก
ใช่ไหมเห็นไหมเออ
ไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เห็นด้วยว่าเขาถืออ๋อ
ใช่ ค่ะ
เหมือนเขาบังมาแล้วก็มาถ่ายเราด้วย
ใช่เหมือนเรามาจู่โจมหนูแล้วหนูตั้งตัวไม่ทันแล้วคนที่ไม่ถูกกันด้วยค่ะไม่ได้คุยกันมานานด้วยค่ะ
อ่ะ อืม
ก็เลยงงๆนิดนึง
อ่าแล้วเมื่อคลิปเนี่ยมันเผยแพร่ไปในสังคมออนไลน์แล้วปรากฏว่า มีผลกระทบไง กับชีวิตการงานของเราบ้าง
คือโดนด่าโดนรุมประณามแล้วไปทำงานก็ไม่ได้ค่ะแล้วก็ที่ต่างจังหวัดพ่อแม่ยายเดือดร้อนหมดเลยค่ะตอนนี้
อืม ใค รมาด่าล่ะ
คือ
ถูกใครด่า
นักเลงคีย์บอร์ดหรือว่าเป็นพวกคนที่โพสต์ข้อความอะไรเงี้ยค่ะที่ส่งต่อๆกันไป
ครับ ครับ เขามาด่าให้
แล้วเป็นคนถ่ายคลิปอะค่ะพี่คนที่มาเป็นคนถ่ายคลิปอะค่ะ
เออ ฮะ
มาด่า
ฮะ
เสร็จแล้วเหมือนว่าเขาเป็นคนแชร์ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ไปโพสต์
อืม แล้วอันนี้เราได้แจ้งความที่ไหนก่อนหน้านี้ที่จะมาปอท
สนพระโขนงค่ะ
สนพระโขนง
ค่ะ
ฮะแล้วทางร้อยเวรเขา ทำยังไงบ้างที่พระโขนง
เขาบอกรับเรื่องไว้แล้วเขาบอกว่าต้องรออีกสักพักหนึ่งค่ะ
ครับ
ใช่ทีนี้เขาก็เลยมีคนอื่นแนะนำหนูมาที่นี่ต่อหนูก็เลยได้เดินทางมาที่นี่ต่อค่ะ
ครับ แล้วก็ อยากจะฝากอะไรไปถึงคนที่แชร์คลิปนี้หรือเข้ามาคอมเมนต์ ตำหนิว่ากล่าวเราตรงเนี้ย
เอ่อ หนูอยากจะวอนขอคนที่ด่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือว่า ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะ
อืม
ให้ ลืม
ให้เขาอย่าแชร์ไปต่อ
ให้เขาหยุดแชร์ไปก่อน
เออ
หลังจากที่ได้ทราบความจริงแล้วหรือว่าหากใครยังไม่หยุดแชร์หนูก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับ อืม อ่า ตกลง ยืนยันว่าเราไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดค่ะพี่
ให้ร้ายหรือว่าสาปแช่งอะไรเกี่ยวกับคนสกลนครเพราะเห็นบอกว่าของคุณสุภาวดีเองก็เป็นคนภาคอีสานเป็นจังหวัดอะไรฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะพี่
อ่า
น้ำท่วมเหมือนกัน
น้ำท่วมเหมือนกันด้วยใช่ไหมก็เดือดร้อนเหมือนกัน
ไม่มี ใช่ไม่เอาตรงๆนะคะในนี้ขอเสริมนิดนึงไม่มีใครที่จะมีจิตใต้สำนึกที่จะไปด่าคนภาคอีสานหรือต่อให้เป็นคนไทยก็ตามอย่าขอวอนสื่อนะขอวอนสื่อนะคะที่มีการแชร์ต่อไปต้องบอกนิดนึงในฐานะที่เป็นเจ้าของร้านที่มีภาพในคลิปนะคะมีร้านหนูติดไปด้วยแล้วก็บวกลูกน้องเรามันมีผลกระทบต่อ
ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ
ธุรกิจของหนูเหมือนกัน
อืม
นะคะก็เลยอยากจะวอนขอคนที่ทำคลิปขึ้นมานะคะว่าอย่าได้ทำแบบนี้เลยอย่าเอาความเดือดร้อนของประชาชนที่กำลังตกประสบอุภัย ประสบ
อุทกภัยน้ำท่วมเวลานี้
อุทกภัยน้ำท่วมครั้งนี้นะคะเอามาเป็นเครื่องมือในการ
อืม ประเด็นในการโจมตี
ใช่ค่ะมาเป็นประเด็นในการโจมตีหรือประจานของตัวน้องเขาซึ่งมันเดือดร้อนไม่ว่าจะตัวน้องเขาทางญาติหรืออะไรเงี้ยค่ะมันส่งผลกระทบความเดือดร้อนทุกคนเลยและก็เข้าใจนะคะว่าคนที่ได้ดูชมคลิปแล้ว
ครับ อืม ครับ
นะคะว่าจะมีการ บอกว่าจะมาบุกร้านทำร้ายร้านหนูด้วยแล้วก็จะมาทำร้ายตัวน้องด้วยซึ่งมันมีความรู้สึกว่ามันไม่
อืม
มันไม่ยุติธรรม
ยุติธรรมในลักษณะคนที่เขาไม่ได้พูดแล้วคุณได้ยินคนที่ถ่ายคลิปอะค่ะ
ครับ
ได้ยินจาก
อีกคนนึงมาเขาไม่
อีกคนมาซึ่งตัวเองไม่
อืม
ได้ยิน
ได้ยินในเหตุการณ์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่น้องได้เล่าแซวกับเพื่อนเลย
อืม ได้
ประมาณนั้นนะคะ
โอเค
ก็อยากจะฝากไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าได้มีการแชร์ต่อ
ค่ะหนูก็อยากจะฝากคนที่ด่าหรือว่าแชร์ต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ให้โปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ รับชมด้วยในการเสพข่าวอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
ก่อนที่จะ ก่อนที่จะสรุปความอะไรเงี้ยค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ